<coughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง วันวันอาทิตย์ค่ะ ตอนแลง มาหักข้าวโพดช่วยพ่อค่ะ หักซอยบางใบ ใบสามเครื่องนี่แหละจ้าได้ประมาณหกถุงปุ๋ยนี่แหละ แล้วตอนนี้ พอแล้วค่ะสิเก็บบักแตง พาเที่ยวสวนบักแตงค่ะพี่น้อง สวนแตงกวา แตงกวามันนั่น มันเริ่มสิเบิดแล้วค่ะ ปลายหมากปลายมัน เดี๋ยวพาเที่ยว เที่ยวสวนแตงกวานะคะ มันสิเริ่มเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อืม มีใส่ละหมากมันคือบ่มีเนาะว่าหันคือหลายคัก เริ่มเบิดแล้วเนาะ พี่น้อง หมากน้อย อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ ทุกคน มันบ่มีสารพิษหรอกค่ะ เพราะว่าบ่ได้ฉีดบ่ได้หยังแล้ว เพราะว่าปล่อยไปนานแล้ว เก็บแบบธรรมชาติเลยค่ะ กรอบมาก เช็ดแล้วกินได้เลย น่าสดมากทุกคน แตงกวาก็หวานมาก ขาลอยค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยได้เขาให้เขาสวนค่ะ ย่างเขาป่า ทกขาก็บ่ขึ้น <laughs> ทกขาบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ทกขาไม่ขึ้นเลยจ้ะทุกคน มันหมากไปมันหน่อยแล้วค่ะพี่น้อง หมากไปมัน กินต่อ กรอบมาก อืม ว่าจะไปจะไปซ่อนกุ้ง จะไปซ่อนกุ้งนะคะทุกคน หาบักหอยเชอรี่ หวานจริงๆค่ะทุกคน ฟังเสียง <laughs> กรอบมาก อร่อย เช็ดแล้วกินได้เลย อืม มองแผลพี่หน่อย เก็บขาย ถุงละสิบบาท อืม เจอแล้ว เจอหมากงามแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่เลย แล้วก็นี่เลยจ้า มันลีอยู่ มันลี มันลี นี่เลยค่ะทุกคน นะ อุ้ย สะดุด อืม อันนี้ก็สวยทุกคน อืม ป่าอ้อยก็มีค่ะพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นอ้อยนะคะทุกคน อ้อย ปลูกอ้อย อันนี้สวนแตง เป็นไงจ้าพี่น้อง นานๆเราจะได้เข้าสวนนะคะทุกคน นะ หัวเปียกเบิดค่ะ ไปหักข้าวโพดมา ตาลายนิดนึงนะคะทุกคน เถียงนาน้อยค่ะ เถียงนาน้อย ฝั่งนี้จะเป็นสวนกะหล่ำค่ะพี่น้อง สวนกะหล่ำแล้วก็ผักกาดนะคะ ผักกาดยังบ่รู้ ข่อยเอิ้นบ่เป็นดอก ผักกาด ผักกะหล่ำจ้า กะหล่ำปลีนะคะทุกคน ยังมีอีกเยอะนะคะ แตงกวา ว้าว อืม หน่วยบักใหญ่ ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน อ่ะ เด็ดไป มันมีผู้ถือให้เนาะพี่น้อง ใส่หมวกนี่เลยค่ะ มึงแนวใส่เขา เราไม่มีลูกมือนะคะทุกคน ไม่มีมือกล้องให้นะ เราถือเองค่ะทุกคน ไม่มีตากล้องเลย เจอแล้ว งาม ลูกนี้ก็สวยค่ะ เอาไปตำค่ะ ไปผัด กับจงกับแจ่ว ชมวิวทิวทัศน์ ทำข่อยมาแล้วค่ะพี่น้อง สิได้สอนกุ้งบ่เนี่ย ไปหาบักหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ด้วยนะคะ ก้อยหอยเชอรี่มันสิได้บ่มื้อนี้นะ อืม มาอีกแล้วค่ะทุกคน ดู ดูสิ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะ ฝั่งนี้งามอยู่ค่ะพี่น้อง ใบเขียวหุ่มอยู่ ใบเขียวชอุ่มอยู่นะ ใต้ต้นบักม่วง กำลังเป็นหมากน้อยอยู่กับมีค่ะพี่น้อง ไหนดูสิ แอบเราอยู่ตรงไหนบ้างแตงกวาเนี่ย ย่างไว้บ่ได้ค่ะพี่น้อง อยากมือลม อ่า ปลูกแตงกวานะคะ อ่า สลับกันนะคะ สลับกันในเขาเรียกว่าอะไร ปลูกบักแตงใส่กับสวนยางค่ะพี่น้อง สวนยางนะคะทุกคน ยางน้องสาวจ้า ขอบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ เอา กะให้เพื่อนปลูก ปลูกกัน ปลูกบักแตงคือกันจ้ะ ฝั่งนั้นก็สิเป็นบักแตงเป็นกะหล่ำคือกัน โอ้ย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อยากไต่เขียดแท้แล้วบัดนี้ แบบนี้เป็นตาไต่เขียดดีเลยเนาะ อืม เจอแล้วทุกคน เจอหน่วยใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง เจอหน่วยงามแล้ว เจอหน่วยงามแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว มาแล้วค่ะ นี่ไง งามคักปวดนะ กรอบมากด้วยนี่ทุกคนหวานด้วยนะ ปลอดสารพิษด้วยจ้ากรอบหวาน ได้บ่หลายค่ะ เอานิดหน่อยพอ เจออีกแล้วลูกหนึ่ง เอาอีกก้อนพี่น้อง เอาอีกก้อนเด้อ คุณนะ อยากกินแซ่บกินนัวต้องปลูกเองนะคะ ปลูกเองเลยจ้า กรอบหวาน ปลอดสารพิษ เจอละ เจออีกแล้วจ้ะ ต้องค่อยๆย่างนะคะทุกคน มิฉะนั้นแล้วมันจะหมื่นล้มนะคะ อุ้ยเสาเอ็นแล้วพี่น้องเอ้ย เอ่อ ข้างแตงเอ็นละ ไม่ต้องดราม่านะคะทุกคนว่าทำไมถึงเดินไปทำไมไม่มีมือกล้องนะคะ ตากล้อง ลูกชายกลับบ้านแล้วค่ะ ลูกชายกลับบ้านแล้วไม่มีใครถือให้นะคะทุกคน เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ กับธรรมชาติบ้านเรานะคะทุกคน เข้ามาเป็นกำลังใจให้รัตจ๋าพาแซ่บเลยนะคะพี่น้องมื้อนี้ ตกบ่ายมาก็บ่ได้พากินหรอกพี่น้องพามาเก็บบักแตง อยู่กับบรรยากาศกับธรรมชาตินะคะ หยุดพักผ่อนสักสองวันเนาะ ก็ให้น้องเขาทำงานแทนสองวันค่ะทุกคน โอ้ยหมดป้าบักแตงข้างไข่ เห็นอะไรแวบๆ <sighs> อุ้ยบรรยากาศอย่างดีค่ะ บรรยากาศอย่างดีมาก ป่าอ้อย ป่าอ้อยสวนยางสวนแตงกวา หน้าสด ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้อง ได้เวลาไปงมบักหอยเชอรี่แล้ว เราจะพาไปงมบักหอยเชอรี่นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีไหม คลิปบักแตง เอาไว้สำนีก่อนนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตจ๋าพาแซ่บด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บักแตงกวาค่ะ แตงกวากบสดจากไร่นะคะ ไปละจ้า บ๊ายบาย